สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เรามาพบเจอกันในช่องของเฮียสรรพระบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมีพระเครื่องเก่าๆมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับ ประมาณ สี่สิบ รายการนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจสอบถามนะครับ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะครับ หรือว่าสนใจชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะครับ โทรติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมพระเครื่องเก่าๆกันนะครับ พอดีเพิ่งเหมามาได้จากบ้านข้าราชการท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโฟกัสกล้องก่อนนะครับ พอดีกล้องไม่ยอมโฟกัสครับ อืม อ่า โอเคครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่เม่นนะครับ จับกรอบเงินเดิมๆโบราณเลยนะครับ นี่ครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ นี่ครับ ความแห้งของดิน ดินเผานะครับ นี่ครับ ขึ้นราธรรมชาตินะครับ มีราธรรมชาติ นี่ครับ เลี่ยมกรอบเงินเก่าๆเดิมๆนะครับ ผิวแห้งๆนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับ เอาพี่ๆนี่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันครับ รายการนี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่เม่นนะครับ นี่ครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ ผิวแห้งเดิมๆนะครับ รายการนี้ หายากนะครับ รายการนี้ รายการที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นครับ รายการที่สองนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการที่สองนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมๆนะครับ รายการที่สองนะครับ นี่ครับ หน้าตาคมชัดนะครับ ผิวโลหะเก่าธรรมชาตินะครับ รายการที่สองนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเด้งๆนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเป็นสันนะเลยนะครับ นี่ครับ ผิวโลหะเดิมๆนะครับ รายการนี้ รายการที่สองนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ นี่ครับ ผิวโลหะธรรมชาตินะครับ รายการที่สองหลวงพ่อกันเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ หลวงพ่อกันเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ เสือหลวงพ่อปานนะครับ รายการที่สาม เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ นี่ครับ เขี้ยวแห้งจนขึ้นขนตามตำราเลยนะครับ นี่ครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับ นี่ครับ แห้งแบบนี้หายากนะครับ ผิวแห้งธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านครับ เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการนี้เอาพี่ๆเจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับ เสือหลวงพ่อปานนะครับ รายการที่สามนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สี่นะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ แห้งๆนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่สี่นะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิม รายการนี้เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิม รายการที่ห้านะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับ ผิวโลหะแห้งๆนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ปี สองพันห้าร้อย รายการที่ห้านะครับ เอา เจ็ดร้อย บาทนะครับ รายการที่ห้า รายการที่หกนะครับ รายการที่หก รายการที่หกนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่หกนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ครับ รูปหล่อรุ่นแรกนะครับ เม็ดตาคมๆนะครับ นี่ครับ เม็ดตาคมๆนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ผิวโลหะตึงๆนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการนี้นะครับ เอา แปดร้อย บาทครับ รายการนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทรได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับรุ่นแรกนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เลี่ยมกรอบเงินเดิมๆนะครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ นี่ครับ มีรอยจานนะครับมีคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับ นี่ครับ ผิวโลหะธรรมชาตินะครับมีรอยจานสวยๆนะครับบัวเด้งๆนะครับ นี่ครับคราบขี้เบ้าแบบนี้นะครับจำคราบขี้เบ้าไว้นะครับหายากนะครับคราบขี้เบ้า รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ นี้นะครับรายการที่เก้านะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่เก้านะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่เก้าปิดตาหลวงปู่โต๊ะเลี่ยมกรอบอย่างดีนะครับ นี่ครับกรอบเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่เก้านะครับ รายการนี้นะครับเอา เจ็ดร้อยบาทครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบนะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ พิมพ์แปดรอบนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับพี่ๆมีต่อโค้ดเม็ดงานะครับนี่ครับ ต่อโค้ดเม็ดงานะครับ แล้วก็ตัวนะนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเลี่ยมกรอบเดิมนะครับ หลังธรรมจักรนะครับธรรมจักรคมๆเดิมๆนะครับนี่ครับ ด้านหลังธรรมจักรนะครับมีเส้นกระแสนะครับนี่ครับ พิมพ์มีเข็มเนี่ยพิมพ์มีเข็มนิยมนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับจมูกเด้งๆนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สิบเอ็ดเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ เอ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ เอ ครับ ก้นมีรอยจานนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับนี่ครับ มีคราบเก่าธรรมชาตินะครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองเอาเจ็ดร้อยบาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะครับ นี่นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะครับ เรามาชมรายการต่อไปกันเลยนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ ผ่าปากคมๆนะครับ องค์นี้ ผิวโลหะเก่าธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวจะส่องให้พี่ๆชมกันนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสามครับ เอาแปดร้อยบาทครับ รายการที่สิบสี่นะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ รายการที่สิบสี่เอาเจ็ดร้อยบาทครับ หลวงปู่ศุข สนใจองค์ไหนครับ หน้าจอสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามครับ เลี่ยมกรอบโบราณนะครับ นี่ครับ เนื้อพระเก่าธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ผิวมันมันนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สิบห้าเอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สิบแปดนะครับ ตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับ นี่ครับ ลงทองเดิมๆนะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ล็อกเก็ตวัดพระแก้วรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังตอกโค้ดยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ ตอกโค้ดหมายเลขยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อแก้วนะครับ รุ่นแรกนะครับ สภาพนี้หายากนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการนี้ รายการที่สิบแปดนะครับเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมผิวไฟนะครับ นี่ครับให้พี่ๆดูนะครับผิวไฟเดิมๆนะครับ สวยๆแชมป์ๆเลยนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดตัวทอนะครับหลวงพ่อ เอ่อเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับมีเส้นสายฝนคมๆนะครับ ใบหน้าคมชัดตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ นี่ครับเหรียญเจริญพรบน หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สิบเก้านะครับเป็นภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับต่อโค้ดต่อเต่านะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆแบบนี้หายากนะครับ ด้านหลังปั๊มตาวัดนะครับประดู่ฉิมพีนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับรายการที่สิบเก้า เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ลงรักถักเชือกเก่านะครับนี่ครับรักเดิมๆนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบครับนี่ครับรักแห้งๆเดิมๆนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นแรกนะครับวัดสวนขันวัดสวนขันนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับกระไหลทองแห้งๆเดิมๆนะครับตาลึกๆนะครับ ใบหูคมๆนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับต่อโค้ดเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับต่อโค้ดเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงลมดำคมๆนะครับนี่ครับต่อโค้ดเลขหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับเลี่ยมกรอบจิวเวลรี่อย่างดีนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ หลวงพ่อคงนะครับเลี่ยมกรอบจิวเวลรี่อย่างดีนะครับ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับรายการนี้หายากนะครับรายการนี้ นี่ครับหน้าทองสวยๆนะครับรายการนี้ รายการนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหลวงพ่อคงนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ พระปุหนังนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ พระปุหนังนะครับ เนื้อสำริดทองหรือว่าทองดอกบวบนะครับ นี่ครับ ทองแจ่มๆนะครับ คมๆครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามนะครับ อย่าลืมนะครับ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะครับ ฝากติดตามช่องเฮียสรรพระบ้านด้วยนะครับ มีพระเหมาสวยๆมาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี้เราก็จะมาเจอกันในรายการที่ยี่สิบห้านะครับ แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับ วัดหนองกระบอกนะครับ พิมพ์บัวฐานดอกบัวนะครับ นี่ครับขึ้นเสี้ยนเดิมๆนะครับ ฐานดอกบัวนะครับ สวยๆหายากนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับ แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับ ศิลปะการแกะนี่อ่อนช้อยนะครับ เป็นศิลปะโบราณนะครับ หายากครับ นี่ครับ แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าเอาแปดร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ครับ ยันคมๆนะครับ นี่ครับ ผิวโลหะเดิมๆนะครับ กรอบเก่าธรรมชาตินะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ รายการที่ยี่สิบหกเอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทิมพงพายใหญ่นะครับ เลี่ยมกรอบเงินโบราณนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เนื้อผงกายศาสตร์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังมีจีวรนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ พระขุนแผนพงพายใหญ่หลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเอา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกเลี่ยมกรอบเดิมๆนะครับ โบราณนะครับ เลี่ยมกรอบเงินโบราณนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับ รายการนี้ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อแดงรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับ รักแห้งๆมันๆนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ภาพสวยเดิมๆนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบเก้าเอาแปดร้อยบาทนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเอี่ยม อันนี้รายการที่ยี่สิบนะครับ พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ผิวมันๆแห้งๆนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆนะครับ รายการที่สามสิบนะครับ รายการที่สามสิบนะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบเอาแปดร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ เลี่ยมกรอบจิวเวลรี่อย่างดีนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ สภาพนี้หายากนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ นี่ครับ คมๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีนะครับ ราคาเบาๆนะครับ รายการนี้เอา รายการนี้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดเอาแปดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อรอดนะครับ ฉลองงานแซยิดนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อรอดนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อรอดนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กล้องไม่ยอมโฟกัสนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อรอดนะครับ ฉลองงานแซยิดนะครับ นี่ครับ ผิวโลหะเดิมๆแห้งๆนะครับ หน้าตาคมๆนะครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบสามนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปีสองสี่นะครับ หลวงปู่ทวดปีสองสี่นะครับ มีบอลนะครับ มีบอลนิยมนะครับ ปีปีสองสี่นะครับ นี่ครับ ใบหน้าคมๆนะครับ กากยายักษ์เดิมๆนะครับ นี่ครับ ปีสองสี่สภาพนี้หายากนะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสี่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับ รายการที่สามสิบสี่ ผิวโลหะแห้งๆนะครับ มันๆนะครับ มีสาแดงนิดๆนะครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ตัวทอนะครับ พิมพ์ทอเล็กนะครับ นี่ครับตัวทอนะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับ พิมพ์ทอจุดหลังหนังสือนะครับ รายการที่สามสิบห้าเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบหกนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ รายการที่สามสิบหกนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ รายการที่สามสิบหก นี่ครับ รายการที่สามสิบหกนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่เลี่ยมกรอบเดิมนะครับ นี่ครับ กรอบเงินเดิมๆนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ เหรียญคมๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับ หลวงพ่อชินราชอินโดจีนปีสองสี่แปดห้านะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับ ก้นตอกโค้ดนะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อชินราชนะครับ ตอกลายคมๆนะครับ ก้นตอกโค้ดนะครับ นี่ครับ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับ รายการที่สามสิบเก้านะครับ เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ เหรียญปราบห่อนะครับ เหรียญปราบห่อเสด็จพ่อรอห้านะครับ รายการที่สามสิบเก้านะครับ นี่ครับ คมๆนะครับ ผิวปัดหล่อเดิมๆนะครับ รายการที่สามสิบเก้านะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ รายการที่สี่สิบนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ รายการที่สี่สิบครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับ วันนี้เราก็ให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด สี่สิบ รายการแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามนะครับ โทรติดต่อได้ที่ ศูนย์หกสี่ เอ้ย ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ สนใจสอบถามแอดไลน์ได้นะครับ ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ อยากชมภาพองค์ไหนเพิ่มเติมแจ้งทางแอดมินได้เลยนะครับ สนใจชมองค์ไหนหรือว่าต่อราคาเป็นพิเศษ ทักหาแอดมินเราได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ทางเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ